กำลังจะเข้าสตาร์ทครับท่านผู้ชมครับสิงห์จอมบูโอกาลาดท่านผู้ชมที่เข้ามาตอนนี้ได้ชมแน่ครับ เจ้าโอกาลาดครับมาแล้วครับโอกาลาดครับสิงห์จอมบูโอกาลาดครับเน่โอ้โห น้องปืออัพรถ ไปแล้วครับมาดูครับสิงห์จอมบูโอกาลาดครับน้องปือออฟโรด เขาบอกว่ามางานนี้ขอดูโอกาลาดกับหนึ่งโชคทวีเท่านั้นพอครับโอ้โห ซุปตาของเมืองไทยครับมหาชัยไม่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย นี่โอกาลาดครับ เขาบอกว่าจะวินทำไมรถกูเทคได้โอ้โหเอามาดูเหลี่ยมนี้ครับเทคได้หรือเปล่าครับโอกาลาดได้เว้ยเฮ้ยถ้าลงแบบนี้ได้เว้ยได้เว้ยได้เว้ย มาดูครับโอกาลาดครับ ได้ไหมเรียบร้อยครับฝังลำครับอย่างนี้เขาเรียกฝังลำ โอ้ยโอกาลาดครับ โอ้โห เข้ามาตอนนี้ได้ชมโอกาลาดถือว่าสุดจริงๆครับ โอ้นี่อยู่เมืองไทยเว้ยนิกไม่ใช่สปลาว เขายังไม่ได้ย้ายสัญชาติ เขาแค่ไปทดลองไว้เฉยๆ <laughs> ทดลองย้ายสัญชาติแต่ยังไม่ย้าย โอ้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณร้อยยี่สิบกว่าท่านร้อยสามสิบกว่าท่านทะลุไปสองร้อยไป ทะลุไปสองร้อยแชร์กันให้สองร้อยเดี๋ยวแจกเสื้อครับ เดี๋ยวแจกเสื้องานนี้เลยทะลุสองร้อยไปเดี๋ยวแรมด้อมแจกครับ แจกจริงๆนะเสื้องานเกียร์เอียด ถ้าวันนี้ทะลุสองร้อยแจกเสื้องานเกียร์เอียดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าทะลุสามร้อยแจกอีกตัวหนึ่งอ่ะแจกครับร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบท่านลุงชินออฟรถสวัสดีครับลุงชินเฮ้ยลุงชิน งานลุงชินเรา เราติดเราติดภาระนี่หว่าเนาะปีนี้ คงไม่ได้ไปช่วยแกเราติดภาระ ฮะ งานลุงชินเราติดภาระนะน่าจะเป็นวันเกิดแมวที่บ้าน <laughs> วันเกิดแมวที่บ้านฮะเออโอเคมาดูโอกาลาดครับขึ้นเหลี่ยมนี้ไปแล้วครับ เดี๋ <coughs> ยวมาดูเหลี่ยม ที่ไฮไลท์หนึ่งเหลี่ยมครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับเสียเขียวสวัสดี สีเขียวนี่เขียวเขาอยู่นี่นะชมไพหัวหิน เขาจะจัดงานแข่งการกุศล จัดงานแข่งขันการกุศลที่ที่บางสะพาน แถวแถวประจวบเนี่ยแหละเออแถวแถวประจวบเนี่ยแหละเขาจะจัดแต่เราพยายามปิดโทรศัพท์ ไม่รับ <laughs> เอามาครับ มามาแล้วครับโอกาลาดน้องเปอครับมาแล้วครับยิงยาวมายิงยาวมายิงโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันยกทุกเหลี่ยมครับ มันยกทุกเหลี่ยมครับวิ่งไม่ถึงสามนาทีครับโอกาลาด วางสุดติ่งกระดิ่งแมว ถ้าแมวไม่อยู่ก็สุดติ่งกระดิ่งหมาไปแล้วกันโอ้โห โอกาลาดครับเจ้าท็อปเป็นคนวิ่งเวลาครับสองสี่เจ็ดครับศูนย์แปด สองสี่เจ็ดศูนย์แปดครับโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมว แดงครับ คุณพ่อเป็นแชมป์รถแดกอยู่ เดี๋ยวมาดูคุณลูกครับ ชนะชัยสวัสดีชัยวัฒน์สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ทะลุสองร้อยเดี๋ยวแจกเสื้อ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไม่เอาครับไม่เล่นเกมครับ ขอ ขอขอเทคขออะไรสักอย่างก็เทคกันไป ขึ้นครับ โอ้โห โอ้โห ไอโอทำได้หลานก็ทำได้นะครับโอกาลาทำได้ทริกเกอร์หลานรักของผมก็ทำได้เหมือนกันขึ้นเหมือนกันเดี๋ยวมาดูเหลี่ยมนี้ถ้าขึ้นนี่ทะลุขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะ ถ้าเหลี่ยมนี้ขึ้นก็ทะลุอันดับหนึ่งเลยเหลี่ยมนี้เหลี่ยมขวางรถนะหัวซุก หัวซุกเอ้ยโอ้โห ล้อยกเยอะเลยฮะเกือบไปนะครับถ้าไม่เติมหน้านี่เกือบครับ เรียบร้อยครับติดครับไม่รอดครับต้องวินแต่เวลาดี ไม่ ไม่ขึ้นครับแต่เวลาดีครับสำหรับเจ้าซิกเกอร์คันนี้ โอ้โหสุดจริงๆครับเมื่อกี้นี้หลังยกลอยเลยแต่เข็นหน้ามาได้ถ้าไม่เข็นหน้าคว่ำแน่ ต้องมาลุ้นเวลากับโอกาลาดแล้วครับ ต้องมาลุ้นเวลากับโอกาลาดแล้วโอ้ขึ้นผิดเหลี่ยมครับเมื่อสักครู่นี้ ขึ้นครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ลุ้นเวลาก็โอกาลาดแล้วครับโอกาลาดวิ่งไว้ไม่ถึงสามนาที เดี๋ยวต้องมาดูครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับเวลาเพิ่งผ่านไปแค่ไม่ถึงสองนาทีครับ กลับเข้ามาแล้วด้วยครับ สติ๊กเกอร์ครับ ติดครับเอาแล้วโอ้โห ไหลครับไหลครับไหลครับขึ้นมาได้ครับโอ้ขึ้นมาได้ครับ ล็อก belt ให้เรียบร้อยขึ้นรถต้องล็อก belt เตรียมจะเข้ามากดเวลาครับ เรียบร้อยเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวต้องเข้ามากดเวลาด้วย ลงมากดเวลาครับ สองศูนย์สองขึ้นหัวเลยครับตอนนี้ ขึ้นหัวแล้วครับน่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งในรอบนี้ครับสำหรับเจ้าสติ๊กเกอร์ โบออโตพาร์ท บี อาร์ ดี ADM ในค่ายของหนองปือออฟโรดครับเจ็ดสิบเจ็ด นะนะ สตาร์ทออกไปแล้วครับ หนองปือออฟโรดครับแหมต้องเรียกเขานานิดนึงฮะพอดีบังกล้องผม อ่าแล้วครับเจ็ดสิบเจ็ดครับ หนองปือออฟโรดเดี๋ยวต้องหาข้อมูลนิดนึงนะแต่รู้มาในสายของหนองปือออฟโรด เด็กเมืองกาญครับ หนองปือ เอาแล้วดันหรือเปล่าดันหรือเปล่าไปในแต่แบบลูกพี่หรือเปล่า แบบลูกพี่หรือเปล่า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 เรียบร้อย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 หนึ่งดอกเอาใหม่เว้ยเอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาให้เครื่องมันระเบิดไปเลย แต่คิดว่าระเบิดไปแล้ว คิดว่าน่าจะระเบิดไปแล้วนิ่งแล้วครับ เออ นิ่งไปแล้วครับ โอ้โหน่าจะหลับไปแล้วหนึ่งตัวครับระเบิดไปแล้วโอ้โหยังอะยัง ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับ มี ท่านผู้ชม ทีมไลฟ์สดบอกว่ามีเสียงเอาติดไว้ติดไว้ติดไว้ ไม่ได้ครับ เทคครั้งที่หนึ่งไม่ได้จะต้องวินแล้วครับตอนนี้ ต้องวินแล้วครับ
สองเบอร์สองกับสาม
มาแล้วครับ ต้องวินแล้วครับแม่ เสียโอกาสครับ ต้องวินนะ ในทีมงานของโอกาลาดอีกคันหนึ่ง ขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชม เอาละเสียงดังแฮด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 น่าจะเป็น วินไฟฟ้าครับ พรุ่งนี้เริ่มกี่โมงเก้าโมงครับน่าจะเริ่มไลฟ์ประมาณสิบโมงเก้าโมงครึ่งไม่เกินสิบโมง เก้าโมงนัดรวมพลครับเตรียมแต่พรุ่งนี้เก้าโมงมันมีพิธีเปิดอะ พิธีเปิดเราก็จะไลฟ์ในช่วงพิธีเปิดนิดนึงก็จะต่อในงานการแข่งขันได้เลยนะครับก็ประมาณตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปครับ รุ่นนี้มีกี่คันรุ่นนี้มีกี่คันน่าจะเกือบยี่สิบนะครับ น่าจะเกือบยี่สิบครับ สิบห้าคันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ดูแล้วเกือบเกือบยี่สิบครับ โอ้โหโอ้โหดันนะดัน โอกาลาดดันน่าดูครับรอบนี้ แต่รู้สึกว่าหน้ายังไม่ขึ้นเลยหน้ายังไม่ซุกขึ้นมาเลย เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้แล้วเราต้องขอพักเบรกสัญญาณนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะไลฟ์ในรุ่นของ วินนอน แต่ไม่รู้จะไลฟ์ได้จบรุ่นหรือเปล่าเอาแค่แสงดับแสงมืดเท่านั้นนะครับ แสงดับแสงมืดเท่านั้นเราก็ เตรียมงานสำหรับวันพรุ่งนี้ต่อนะครับการ live streaming ชุดใหญ่ขึ้นอยู่กับระบบแสง แล้วก็ ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะองค์ประกอบนะครับเพราะว่า เราใช้กล้องหลายตัวฮะที่งานนี้เราใช้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับในการ switching หากันแต่ละตัวแต่ละตัว นะครับก็คอแห้งอย่างพี่เรียบร้อยครับ พี่ดิ้นโคตรแห้งเลยฮะ โคตรแห้งครับ พี่บอลสวัสดีครับ เสียงแตกอยู่นิดๆครับเสียงแตกนี่ครับคอมันแห้ง <laughs> ก็คอมันแห้ง เอาแล้วก็ขึ้นมาแล้วครับหนองปือคันนี้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วครับเตรียมมาแล้วครับไหลขึ้นมาแล้วครับ กระชากขึ้นมา กล้องสองนี่ ย้อนแสงนิดนึงครับ อาจจะมืดๆนิดนึง อย่างครับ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 โอ้โห เติมไหลไหลขึ้นมา มาแล้วครับ มารับตรงมุมนี้บ้างนะครับมุมไกลๆ ดันขึ้นมาครับดันขึ้นมาแล้วครับไหวไหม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 สุดเสียงครับสุดเสียงมาเหมือนกัน สุดเสียงมาเหมือนกันสุดเสียงมาเหมือนกันครับโอ้โห ดับอีกแล้วครับรถเกิดอะไรขึ้นครับเร่งๆดับดับความร้อนมาดับความร้อนมาดับครับ ติดได้ไหมเอาได้อีกแล้วครับติดมาอีกแล้ว เตรียมขึ้นรถครับเวลาไหลไปเกือบห้านาทีเหมือนกัน ไหลไปเกือบห้านาทีเหมือนกันครับ มีขยับขยับขยื่นนะ ไหลเข้ามาแล้วครับเตรียมเข้ามาในจุด finish แล้วครับตอนนี้ เข้ามาในจุด finish แล้ว สำหรับหนองปือ ล็อกเวลาเรียบร้อยครับ แทบจะเป็นลมเดินหนีเลยครับ <laughs> โอ้โหเดินหนีเลย สวัสดีครับ จะขายของป๋าหมุยจะขายของ โอ้โห อะไรป๋าหมุยไปขายของไง ให้เขาวิ่งก่อนเดี๋ยวเขางง เอาแล้วครับ เตรียมนะครับมาเลเซียครับ เมื่อกี้มี jump start อยู่ครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาเลเซียครับ เจ้าคาริเบียนคันนี้มองไม่ใช่คาริเบียนนะจี๊ปครับคันนี้จี๊ป คันนี้รถจี๊ปครับมาเลเซียช่วงสั้นครับ ถ้าช่วงสั้นแบบนี้โอ้โหเด้ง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 มีไหลเอ้ย ป้ายไม่ล้มครับเพราะป้ายอยู่อีกมุมนึง อันนี้เป็นริบบิ้นครับต้องดูฮะ เทลริบบิ้นริบบิ้นขาดหรือเปล่าหลักล้มหรือเปล่า เกินหรือเปล่าเกินหรือเปล่าต้องมาดูฮะเกินหรือเปล่าครับ
ปล่อยปล่อยเขาแข่งก่อน
มาแล้วครับ อันนั้นไม่ใช่ ดี เอ็น เอฟ อันนั้นไม่ใช่ ดี เอฟ ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เอาละครับ รถมีปัญหานะครับมาเลเซียมองเหมือนรถจะได้เปรียบ มึงต้องหาก้อนหินเฟี้ยงมั้งแล้ว เอาละครับขึ้นมาแล้ว
กระติกกระติกกระติก แม่กระติก ยังยัง กระติก
เตรียมแล้วครับ ยังไงเอ่ยเก็บอุปกรณ์อยู่ฮะมาเลเซีย เก็บอุปกรณ์อยู่ครับ วิ่งตามแล้วครับ
ตามก่อนก็
รถ
ก่อน
รถสั้นๆระวังฮะถ้าลงแบบนี้รถสั้นๆนี่น่ากลัวครับมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ก็โอ้โหมีสิทธิ์เห็น โอ้โห
มีทางแก
ยังไม่ขึ้นครับมาเลมาเลเซียคันนี้ โอ้ท่านผู้ชมครับ ยังไม่ขึ้นนะมาเลเซีย โอ้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจบจากคันนี้แล้วขอเบรกสัญญาณนะครับเพื่อจะรอรับในรุ่นต่อไป ในรุ่นของ วินนอนจะมาวิ่งนะครับ เอาแล้วครับได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้ขึ้นหรือเปล่า ยังครับ มาจอดนี่โอ้โหน่ากลัวจริงๆครับคันนี้ คนดูนี่มันน่ากลัวมากรถนักแข่งโอ้โห เอาละครับตอนนี้ มีปัญหาช่วงล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ หรือมีปัญหาเรื่องวินหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับจบจากคันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเบรกสัญญาณนะครับเพื่อจะรองรับในรุ่นต่อไป รุ่นต่อไปน่าจะได้ไม่ครบรุ่นนะไม่ครบคันเท่าไหร่แต่ได้หัวหัวขึ้นมานะ ที่วิ่ง S แรกแล้วต้องมาวิ่ง S ที่สองในมุมกล้องของเราตรงนี้ เรียบร้อยครับไม่ขึ้นครับ ต้องใช้วินแจ้งว่าวินมีปัญหาด้วยนะ แจ้งว่าวินมีปัญหาครับ